ถูกแฟนหลอกยืมเงินไปไปเลี้ยงคนอื่นทวงคืนได้ไหม ก็ต้องมองก่อนว่า ท่านมีหลักฐานตอนที่ให้ยืมหรือเปล่าอันนี้มันเจ็บใจนะมันเหมือนโดนสวมเขาแล้วโดนหลอกเลยทรัพย์สินเราหากยิ่งไม่ค่อยมีด้วยแล้วเอาไปจำนวนมากไปเลี้ยงผู้ชายคนอื่น วัดกันอย่างนี้ครับ ตอนยืมอ่ะ ยืมไปทำอะไร ท่านได้ถามหรือเปล่า ถามกันนะสัญญากู้ยากอยู่แล้วเป็นแฟนกันทำสัญญากู้มันยากแชทไลน์หาหลักฐานก็ได้ยืมไปทำอะไร สรุปสุดท้ายเงินที่ให้ยืมไปไม่ได้เอาไปทำตามวัตถุประสงค์ที่ยืม เป็นการหลอก อีกคนนึงเพื่อส่งมอบเงินและทรัพย์สินให้ เข้าลักษณะฉ้อโกงหรือเปล่า ในเบื้องต้นเอาเท่านี้ก่อน แนะนำว่า ให้ยืมกันได้ รักท่านมั่นคงระดับไหนแค่เป็นแฟนกันหรือคบกันมากี่ปีแล้วชัวร์นะว่าไม่นอกใจชัวร์นะว่าคบกันรอดถ้ายังไม่ชัวร์ ทักแชทสอบถามด้วยความเป็นห่วง ยืมเอาไปทำอะไรหนึ่ง สองมันจะได้ผลตอบแทนกลับมาคืนได้ไหม สาม ทำเป็นหลักฐาน ลักษณะเพื่อบังคับได้แม้จะเป็นแชทไลน์ก็แล้วแต่ ใครยืมใคร จำนวนเท่าไหร่ จะคืนเมื่อไหร่ แค่นี้ในเบื้องต้น เงินคู่รักที่หลอกไปเลี้ยงผู้ชายคนอื่น ท่านก็จะฟ้องโดยใช้คดีอาญาได้ รายละเอียดว่ากันเป็นเรื่องๆนะครับเอาคอนเซปต์ไปก่อน มีแผนก่อนมีแผล อย่าโดนใครหลอกง่ายๆล่ะ